สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านเดี่ยวโครงการราชพฤกษ์กรีนวิวติดถนนเลี่ยงเมือง บ้านเป็ด จังหวัดขอนแก่นค่ะ ต่ำกว่าราคาประเมินด้วยนะคะ พื้นที่ขนาด 64 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย 117 ตารางเมตรค่ะ จอดรถในบ้านได้ 1 คัน และหน้าบ้านสามารถจอดได้ 2 คัน เพราะว่าไม่มีบ้านฝั่งตรงข้ามนะคะ บ้านอยู่ในโครงการราชพฤกษ์กรีนวิว อยู่ใกล้สนามบิน บึงหนองโคตร บขส.3 อยู่ในโซนที่ดีของโครงการ ติดสวน ร่มรื่น ถนนกว้าง 10 เมตรนะคะ บ้านประวัติดีค่ะ ไม่เคยน้ำท่วม หลังคาไม่รั่ว ไม่เคยไฟไหม้ โครงสร้างไม่เคยชำรุดค่ะ ระบบไฟฟ้าประปาใช้งานได้ดีนะคะ เพื่อนบ้านน่ารักด้วยค่ะ ราคา 2,590,000 บาทค่ะ ค่าโอนคนละครึ่ง พร้อมแถมแอร์ให้ 2 เครื่องนะคะ สนใจบ้านหลังนี้หรือว่ากำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดิน อยู่ในจังหวัดขอนแก่น ท่านติดต่อนัดชมด้วยตนเองได้เลย ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าค่ะ และควรเดินทางไปชมด้วยตนเองก่อนตัดสินใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ